ฮัลโหลเพื่อนสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับน้องไหวมะเขือม่วงนะครับผมช่วงนี้เรายังคงนอกใจค่าย PG มาเล่นเกมค่าย Micro Gaming นะครับผมกับหน้าเว็บ sand24h.com นะครับเพื่อนๆเพื่อนคือ เรามาลองเล่นอีตัวนี้ ไอตัวชื่อว่าอะไรวะมันชื่อว่าอะไรวะ Dragon Dance เพื่อนๆอ่ะ คือตอนนี้น้องไหวอยากจะย้ายอีตัวน้องไหวออกมาอย่างนี้เพราะเวลาเราเล่นแล้วมันบังเงินรางวัลไงมันบังเครดิตไงเพื่อนเราก็ลองมาเล่นที่ตาละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอปรับ bet แป๊บหนึ่งเพื่อน40แล้วกัน กับ auto 50ตานะครับผมมาเรามาลองดู โอ้โห โอ้โห หลอกล่อตั้งแต่ตาแรกเลยเพื่อน เรามาตะลุยค่าย Micro Gaming นะครับผมด้วยงบ 10,000 บาทนะครับผมเมื่อกี้น้องไหวมะเขือม่วงEP ก่อนหน้านี้น้องไหวเล่นไอตัวเกมอะไรนะสกไออาณาจักรสกายแลบนะเพื่อนคือมันเอ้ยอะไรวะ คือมันเป็นอะไรอ่ะจะพูดว่ามันเป็นเกมใหม่ของค่ายMicro Gaming นั้นเพื่อนแล้วทีนี้เนี่ย โอ้โห มัน <laughs> คือมันติดอยู่อย่างหนึ่งของค่ายนี้คือแบบภาพมันไม่ค่อยเท่าไหร่ไงเอฟเฟกต์หรือว่า CG อะไรไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วเสียงหายไปไหนวะแม่งเสียงหายไปไหน เสียงก็หายด้วยอ่ะ ว่าทำไมเสียงหาย อ่ะมาละเสียง เพื่อนคือแบบ คือลองเล่นสกาแลบนะไม่ใช่สกายแลบนะสกาแลบไปก็ได้กำไรมา 2,000 กว่านะเพื่อนเดี๋ยวลองคือ คอนเทนต์ประมาณที่แบบอารมณ์ประมาณว่า คือน้องไหวอยากจะ ลองงบ 10,000 แล้วตะลุยเกมในค่ายนี้ดูอ่ะ ดูว่าสะสมเท่าไหร่เพื่อน แตกดีนะแตกดีนะ อะไรเนี่ย โอ้โหกดไหนไม่ได้เลยเว้ย มา ขึ้นดีนะเพื่อนภาพไม่สวยแต่ขึ้นดีเว้ย เพื่อนคือแบบภาพไม่สวยแต่ขึ้นดีเว้ย เฮ้ย เฮ้ยขึ้นดีเพื่อนขึ้นดีบอกเลยว่าเงินรางวัลขึ้นดีโอ้โห จัดมาสวยๆจ้า อะไรเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยคือแบบ บอกเลยว่าเกมแต่ละเกมในค่ายเนี้ยโอเค เดี๋ยวเราเบ็ดเงินเพิ่มเลยเพื่อนๆตาละ100กว่าเลยครับผม สักเท่าไหร่ เสียดายเว้ยเอาสัก50ตานะเพื่อนไปจัดมา โอ้โหเพื่อน คือมันได้ค่ายอื่นมันได้เพื่อน โอ้โหแตกเด่นแตกดวงมากเลยเพื่อน อ้าวมาครับผม แม่งเสียงหายอีกเสียงหายมาเป็นพักๆแตกดีครับผมแตกดี คืออารมณ์ประมาณว่าถ้าเราจะปั้นตังนะเพื่อนเราลองมาปั้นตังเกมอื่นดูนะ แต่ค่าย PG ก็ยังคงโอเคอยู่นั้นเพื่อนแต่ว่า เราก็ต้องเปิดใจดูค่ายอื่นมากนะเพื่อนเราจะเล่นแต่ PG อย่างเดียวมันก็ไม่ได้ไง เราต้องให้มันหลากหลายหน่อยใช่ปะ มาเท่าไหร่ ก็ยังปั่นไปเรื่อยๆนั้นเพื่อนไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากมายอ่ะ50เหรอ เดี๋ยว20ตาสุดท้ายเพื่อน 75ขึ้นนิดเดียวเพื่อนๆหลังๆมาแบบเริ่มไม่ค่อยโอเคแล้วอ่ะ คือแตกบ่อยตอนช่วงแรกก็จริงนะเพื่อนแต่ว่า พอเล่นไปเล่นมาแม่งดูดตังค์ชิบหาย มา scatter เข้าไหมเข้าไม่เข้าไม่เข้าโอ้โห13ตาสุดท้ายครับผม โหหลอกล่อมึงแม่งชอบหลอกล่อกู มา7ตาสุดท้ายจัดมาขอเน้นๆนะขอเน้นๆนะเข้าหน่อยเถอะ เออมา เท่าไหร่เออแม่ง 2,000 จัดมาได้อยู่5ตาสุดท้ายมา โอ้โหโอ้โห โอ้โห มาครับผม นี่ถ้าไม่มีตัว Y ให้เมื่อกี้นะคงไม่ได้แหละ500อ่ะเพื่อนมา3ตาสุดท้ายครับผม อุ้ยอ๋อถ้ามันเต็มเพื่อนถ้ามันเต็มทุกช่องอ่ะแม่งคือได้500เลย เออ โอเคมาสุดท้ายเข้าไม่เข้าเข้าอยู่นะเพื่อน แต่ได้20บาทโอ้โหขอบคุณ20บาทสุดท้ายครับผมโอเคเพื่อนสำหรับเกมนี้นะครับผมก็เรายังอยู่ในค่าย Micro Gaming นะก็ยังถือว่าโอเคนะเพื่อนเมื่อกี้เราลงทุนมาที่งบ 10,000 บาทนะเพื่อนเล่นเกมแรกก็คือเกมใหม่ล่าสุดนะครับของค่าย Micro Gaming นะมันก็ได้มาประมาณ 12,000 เนาะแล้วตอนนี้เรามาลองไอตัว Dragon Dance เกมนี้นะเราได้มาประมาณ 15,000 นะเพื่อนเงินของเราอยู่ที่ 15,000 นะโอเคครับผมไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องไหวด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ